เอ เอส เอ็ม อาร์ แว่น ไม่รู้แว่นนะคะ
<laughs> โอ้ยอย่าเอาไปใส่สิ
เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรวะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ขนม
ขนม เปิดดูก่อนมันคืออะไรก่อนบอกขนมอ่ะ
อย่า เอ เอส เอ็ม อาร์ อย่า คนแบบเสียวอ่ะ ต่อมานะคะ เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ กระจก เปิดด้วยนะ
สภาพตัวเองควรหวีผมมากตอนนี้พ่อพี่ แล้วก็อะไรอีก
เอ เอส เอ็ม อาร์ กระเป๋าตังค์ ตังค์ มีตังค์ด้วยนะคะ มีแบงค์พันด้วย ไปขโมยได้นะคะ
มันทำเพื่ออะไรวะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ บัตรทีมเวิร์ไปตั้งแต่วันที่สิบสอง ยุยยามมาแล้ว สกับปะ
ต่อยนะ วี อย่าพึ่งเลยฉีก โบวี่ เก็บ ค่ะ น้องสวยคนสวย
ต้องไว้ก่อนนะคะเราเก็บทีเดียวอะไรอะ เอ เอส เอ็ม อาร์ กระเป๋า มีกล่องเลยนะคะมาเปิดกล่องสุ่มกัน
อ๋อ
ไม่ใช่นะคะ กล่องสุ่ม ว้าวทุกคนเราได้ แผนที่นะคะ ต่อมา
เก็บให้เหมือนเดิมนะเธอรื้อของฉันออกมา
ค่ะเอาเก็บไว้
ค่อยเก็บก่อนก็ได้ไปก็เอาออกมาให้หมดก่อนสิ
ต่อมา ลูกพีนะคะลูกพี ลูกพี ต่อมาเป็น มา เปิดกล่องสุ่มนะคะ ออกมาเป็น อุ้ยได้หน้ากล่องอยากจับตัวต่อสีดำดาว ได้สีเขียวค่ะทุกคน
มั่วสีเขียวสีฟ้า
ไม่ค่ะหน้ากล่องมันเป็นอย่างนี้แต่ดูสีเขียวสิคะมันมีอันนี้มาด้วย
<laughs> จะกระซิบทำไม
มากันต่อ
กระซิบต่อ
ไปกันต่อ ที่เป็นเกม ไม่ใช่ เออ glitter นะคะ เป็นตองโก เยอะจัดเลยอะ อะไรนี่ ลิปนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ยายบัว
อุ๊ย รู้จักเหรอ
ยายบัว
อะไร
รูปภาพ สองนะคะ ต่อมาก็เป็น ที่หนีบตา
อะไรนะ
ที่หนีบตา
พูดดังๆนะ
ที่หนีบตา
อ๋อ ที่ดัดขนตา
อ๋อที่ดัดขนตานะคะ มันไม่มีอะไรนะคะเมื่อกี้ ไม่รู้เสียงใครนะคะ หรือพูดว่าที่ที่หนีบตา อืมเต้ อะไรเนี่ย ฮะ เมื่อกี้ อ๋อที่แต้มตรงนี้นะคะ
แต้มยังไงคะแต้มไม่ดูเลย
เอาจริงดิ
ได้แค่อันเดียวได้แค่นิดเดียว ให้ได้นิดเดียว เออเอา
ได้มีนะคะแล้วก็เปิด
เออเออ
โอ้ย
ก็อะไรอีกคะ
ต่อมาก็จะเป็นเป็นเป็นบ้าน ฮะ ลิปมันนะคะทุกคนลิปเขียวนะคะลิปเขียวอุ้ย
แล้วก็อะไร
แล้วก็ อ่ามันน่าขออนุญาตอ่าน เป็นครีมซองนะคะครีมกันแดดไป
<laughs> ถูกต้อง
อันนี้เป็นที่ทาลิป ลิปนะคะทุกคนลิปลิปซอง แล้วก็โบบี้ค่ะ โบบี้ค่ะ
อะไรยังไงนะ
โบบี้ ต่อมาเราจะเก็บกันนะคะ
เอาเก็บค่ะ เก็บให้เหมือนเดิมจะต้องจำให้ได้
เราต้องจำนะคะการจำมันยากมากมากเลย
เออ โอเค
ว้าว Amazing Thailand Amazing Thailand โยไป เก็บกันค่ะ Let's go.
มันเห็นเกงใน มันมันอยู่แบบนั้นเหรอ เออโพสเออ เออ เออ
ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะก่อน เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบูบี้มานี่ก่อนทำหน้าแบบนี้ก่อน โบบีโบบีโบโบบีโบโบบีโบบีโบโบบีโบ โบบีโบบีโบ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  บีโบ
บ้า
<laughs>
<laughs>